ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับ กับผมนะครับคิมพารวยนะครับ ครับผมเข้ามาแล้วนะครับ ผมก็ฝากกดไลค์นะครับ กดติดตามนะครับ ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจนะครับ ในการคิดคำนวณนะครับ บวกสูตรตัวเลขเด็ดๆแม่นๆนะครับ มา เอฟ ซี พี่น้องรับชมในครั้งต่อไปนะครับ ครับผมวันนี้ผมก็จะพามาชมนะครับ แนวทางนะครับหวยฮานอยสองตัวเด่นเน้นรูดนะครับ ในงวดประจำวันที่ สิบสี่ มกราคมนะครับ พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ กับตัวเลขแนวทางที่ผมได้มานะครับ เลขเด่นที่ผมได้มาสายวิ่งสายรูดนะครับ เน้นรูดศูนย์กับสองนะครับ เพื่อความชัวร์นะครับ สำหรับศูนย์ก็จะมีศูนย์หนึ่งนะครับ ศูนย์สาม ศูนย์หก ศูนย์เก้า นะครับ สำหรับสองก็จะมีศูนย์สอง สองหนึ่ง สามสอง แล้วก็หกสองนะครับ สำหรับสามตัวเด่นนะครับ ก็จะมีสี่ศูนย์สอง เจ็ดศูนย์เก้า สี่สามสอง ห้า สี่ห้าสอง นะครับ สามสามสอง นะครับ สำหรับเบิ้ลนะครับ ก็จะกันไว้ให้นะครับผม สี่คู่นะครับ ก็จะมีศูนย์ศูนย์สองสองหนึ่งหนึ่งเก้าเก้า นะครับ สำหรับชุดเบิ้ลในงวดประจำวันที่ สิบสี่ มกราคมนะครับ พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับผมน่าน นะครับ ช่วงนี้ชักจะเปลี่ยนเดือนใหม่ชักจะลืมอยู่นะครับ ไม่ใช่ หกสิบห้า นะครับ ถ้าได้ยินเป็น หกสิบห้า กราบขอโทษขออภัยนะครับ หกสิบหก นะครับผม เอฟ ซี พี่น้องที่เคารพรัก สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับ เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามากด Subscribe กดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจแอดมินคิมพารวย ขอขอบคุณทุกไลค์ทุกการติดตาม สำหรับวันนี้แอดมินคิมพารวยขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่กันหน้าคลิปหน้า สำหรับวันนี้โชคดีมีชัยทุกท่านครับผม สวัสดีครับ